โอเคค่ะ student good morning everyone student grade T ค่ะ
Good
โอเคค่ะ วันนี้วันใหม่แล้วนะ What day is today? Today is
Is Monday.
Monday โอเคนะคะ How do you spell Monday?
MONDAY.
Monday นะคะ What color is Monday?
Yellow.
Yellow. How do you spell yellow? Y E L L
O
R O W โอเคไหมคะ Very good. Sit properly ค่ะ โอเคนะ เรา say greeting finish already แล้วนะคะ This time นี้นะคะ Welcome to Math Subject นะคะ by Teacher บุ๋มนะ วันนี้อย่างที่คุณครูบุ๋มเกริ่นเอาไว้แล้วนะคะ เราจะขึ้น News Unit ค่ะ คือหน่วยการเรียนรู้ใหม่ แล้วก็ News Topic จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เป็นหน่วยการเรียนรู้อะไรนั้นนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆ โอเคนะคะ เราจะขึ้น News Unit คือ Unit 6 ค่ะ Look at นะคะ Look at this one นะ News Unit ของเราก็คือ Unit 6 ในเรื่องที่ว่าอะไรเอ่ย Who know? โอเคค่ะ เรื่องการวัดความยาว โอเคไหมคะ ตอนนี้ตอนที่เราเข้าสู่บทเรียนกัน ตอนที่เรามาเจอกันแต่เช้าๆเลยนะคะ คุณครูให้เด็กๆเนี่ยเตรียม ruler หรือไม้บรรทัดของตัวเองเอาไว้ โอเคไหมคะ เด็กๆน่าจะมีแล้ว คุณครูบุ๋มก็มีค่ะ เป็นไม้บรรทัดอันใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราดูไปพร้อมๆกันว่า การวัดความยาว การวัดความสูง การวัดระยะทางนั้น เราจะมีนะคะ เครื่องมืออะไรที่ใช้ในการวัดบ้าง และมีหน่วยอะไรที่เด็กควรจะต้องรู้ และต้องเลือกหน่วยการวัดให้ถูกต้องด้วย โอเคนะคะอ่ะมาเลย ก่อนอื่นค่ะ เด็กๆ นึกภาพตามคุณครูบุ๋มนะคำถามค่ะ หากนักเรียนนำโต๊ะเรียนที่มีขนาดเท่ากัน โอเคไหมคะ มาต่อกัน 4 ตัว นักเรียนจะมีวิธีการหาความยาวของโต๊ะเรียนที่ติดต่อกัน 4 ตัวได้อย่างไร โอเคไหมคะ เด็กๆเริ่มคิดเฮ้ยเราจะใช้เครื่องมืออะไรวัดดี วัดออกมาแล้วอะหน่วยจะเป็นเซนติเมตร เป็นเมตร เอ๊ะหรือเป็นอะไรนะ โอเคไหมคะ เด็กๆ คุณครูบุ๋มทิ้งคำถามเอาไว้นะ เดี๋ยวเราเข้าสู่บทเรียนเพื่อที่จะหาคำตอบของคำถามนี้ให้ได้โอเคไหมคะ มาเลยค่ะ โอเค อันแรกนะคะก็คือการวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรเด็กๆค่ะ show your ruler ค่ะ เอา ruler ของตัวเองขึ้นมาได้เลย โอเคไหมคะอ่ะเด็กๆวางไว้ที่หน้าของตัวเองค่ะ วางไว้ที่หน้าของตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวเราดูพร้อมกันนะคะ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตร โอเคไหมคะ เซนติเมตรและมิลลิเมตรเป็นหน่วยของการวัดความยาวนะลูก โอเคไหมคะ จะบอกนะคะความยาวของสิ่งที่มีความยาวไม่มาก โอเคไหมคะ ใช้นะคะ ใช้วัดความยาว โอเคไหมคะ ไม้บรรทัดของหนูอ่ะใช้วัดความยาว และมีหน่วยเป็นเซนติเมตรกับมิลลิเมตร โอเคไหมคะ เขาเนี่ยจะบอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวไม่มาก หรือพูดง่ายๆเลยสั้นๆ เด็กๆนึกถึงอะไรคะ pencil นึกถึงดินสอของตัวเอง นึกถึงยางลบ นึกถึงหนังสือเด็กๆสามารถนะคะ เอาไม้บรรทัดวัด และมีหน่วยเป็นเซนติเมตรได้เลยค่ะ เพราะว่าเราจะวัดนะคะสิ่งของที่มันไม่ยาวมาก โอเคไหมเอ่ย ถ้าโอเคแล้วเด็กๆมี ruler อยู่กับตัวเอง เด็กๆคะเด็กๆ point number zero ค่ะชี้ไปที่ไม้บรรทัดของตัวเองครูบุ๋มค่ะหนู don't have ruler ค่ะ เด็กๆดูที่ powerpoint ของ teacher บุ๋มได้เลย โอเคไหมคะอ่ะนักเรียนขามองที่ cursor teacher บุ๋มนะ
ครับ
มอง cursor นะคะ
teacher ผมครับไม้บรรทัดของผมมันไม่ใช่แบบเลขหนึ่งอะครับ แต่มันเป็น10 20 30 40ครับ
โอเค look at PowerPoint teacher บุ๋มค่ะสดีน โอเคนะคะ look at PowerPoint teacher บุ๋ม and ปิดไมค์ได้เลยค่ะ turn off ไมค์นะคะ อ่ะโอเคมาสดีนดูที่ภาพครูบุ๋มได้เลยเห็นไหมคะ มันจะสตาร์ทที่ zero เด็กๆมองเห็นไหม zero นะคะ เลขศูนย์มาหาเลข1เซนติเมตรมองเห็นไหมคะ มันจะมีขีดเล็กๆอยู่เด็กๆมองที่ ruler ของตัวเองค่ะ มันจะมีขีดเล็กๆอยู่ทั้งหมดกี่ขีดอ่ะใครนับได้ นับเลย นับต่อจากศูนย์นะเป็น1 2 3 4 5
เจ็ดครับ
เท่าไหร่คะ กี่ขีด
ครับ
กี่ขีดนะ
ห้าครับ
No ทำไมได้5เอาใหม่ กี่ขีดคะ
10 ครับ
จับ very good เด็กๆ เปิดไมค์ค่ะ ช่วงนี้ช่วงตอบคำถาม แต่ตรงไหนมีเสียงดังเด็กๆ ปิดนะ โอเค very good นะคะ นักเรียนขาศูนย์มาหา1เซนติเมตรนะคะ มันจะมีขีดเล็กๆ อยู่ทั้งหมด 10 ขีด หรือเราเรียกว่า 10 มิลลิเมตร อ่ะใครนับแล้วไม่ได้ 10 ใครนับ 5 นี่ไม่ใช่เลย โอเคไหมคะ อ่ะต่อจากเลขศูนย์เห็นไหมคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ค่ะ มีทั้งหมด 10 มิลลิเมตร โอเคไหมคะ Who don't see หนูไม่เห็น show hand ค่ะ นักเรียนดู cursor teacher บุ๋มเห็นไหมคะ1เซนติเมตรเท่ากับ 10 มิลลิเมตร โอเคไหมอ่ะคำถาม teacher บุ๋ม และถ้า2เซนติเมตรมี how many มิลลิเมตรคะ มีกี่มิลลิเมตร ตอบเลยค่ะ เปิดไมค์เท่าไหร่คะ ถ้า2เซนติเมตรเราจะเท่า
20 มิลลิเมตรค่ะ
Very good ชาบู เยี่ยมมาก เท่ากับ 20มิลลิเมตร แล้วถ้า3เซนติเมตรล่ะคะ มีทั้งหมดกี่มิลลิเมตร
สามสิบ
สาม
30อ่ะโอเค ตาม teacher บุ๋มให้ได้นะ แล้วถ้าครูบุ๋มได้7เซนติเมตรเท่ากับกี่มิลลิเมตร
70ครับ
Very good ผ่านค่ะ เด็กๆเข้าใจ โอเคไหมคะ ถ้าเข้าใจแล้วเด็กๆดูตรง meaning ของ teacher บุ๋มค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ1เซนติเมตร equal is นะคะ หรือว่าเท่ากับ 10มิลลิเมตรนั่นเอง โอเคไหมคะถ้าโอเคคุณครูบุ๋มไปต่อนะ ถ้าโอเคแล้ว teacher บุ๋มไปต่อนะคะลูก ต่อมา มาค่ะ ตัวอย่างการวัดความยาวของลวดเสียบกระดาษเด็กๆคะคุณครูบุ๋มเรียกสิ่งนี้ว่าที่หนีบกระดาษก็ได้นะคะ หรือว่าลวดเสียบกระดาษเด็กๆคะนี่คือ ruler look at the picture ค่ะ who don't understand นะคะ ดูที่ ruler หรือใครไม่มี ruler ก็มอง ruler ของแม่ได้ โอเคนะคะ คุณครูบุ๋มวางเด็กๆคะจำนะคะ remember นะ เด็กๆจะวัดอะไรให้ start ที่ zero ค่ะ โอเคไหม ให้เด็กๆเอาสิ่งของที่ตัวเองจะวัดนะลูก เอามาไว้ที่ศูนย์ค่ะ ตำแหน่งที่ศูนย์ครูบุ๋มหนูจะเอาลวดเสียบกระดาษเอามาไว้ที่ขอบไม้บรรทัดได้ไหมคะ ไม่ได้ เด็กๆ โอเคไหมคะ หลักในการวัดความยาว สิ่งของที่เด็กๆจะวัดจะต้องเริ่มต้นที่ zero เสมอที่จุดศูนย์อ่ะโอเคนะอ่ะเด็กๆคะดูลวดเสียบกระดาษ คุณครูบุ๋มถามค่ะ How many centimeter and millimeter นับสิลูก นับสิอ่ะ1เซนติเมตรเห็นไหมคะ1เซนติเมตรก็คือ 10มิลลิเมตรอ่ะพร้อมกันค่ะ เปิดไมค์ค่ะเด็กๆ ช่วงนี้ เรื่องนี้ค่อนข้างจะ very easy อ่ะโอเค
หนึ่ง หนึ่ง
แล้วถ้า2 เซนติเมตรล่ะคะ
เมตร ลง
20มิลลิเมตร
20
3เซนติเมตรก็เป็น
สาม
30 มิลลิเมตรนับเส้น
30 เมตร 4 เซนติเมตร
ขีดเล็กๆ ขีดเล็กๆ เป็น 30 แล้ว 31 32 มองเห็นไหมคะใครได้แบบนี้บ้าง ใครได้แบบนี้บ้างคะ คุณครูบุ๋มคะหนูได้ 32 มิลลิเมตรค่ะ โอเคไหมคะ 32 มิลลิเมตรก็คือ 3 เซนติเมตร 2 มิลลิเมตร โอเคไหมคะ Who not understand show hand ครูบุ๋ม3เซนมาจากไหนคะ ก็ 30มิลลิเมตรเท่ากับ 3 เซนไงคะ แล้วเศษอีก 2 ก็คือ 2มิลลิเมตรนั่นเอง โอเคไหมเอ่ย ได้เท่ากับ 3เซนติเมตร2มิลลิเมตร อ่านให้ถูกนะ ลวดเสียบกระดาษของเรานะคะ จะยาว 32มิลลิเมตรหรือ 3เซนติเมตร2มิลลิเมตรนั่นเอง ใครไม่เข้าใจครูบุ๋มค่ะเรื่องนี้ very easy น่าเรียนต่อใช่ไหมคะ ถ้าเรียนต่อเราไปต่อพร้อมกันเลยค่ะลูก ต่อมาค่ะ เมื่อกี้เป็นอะไรคะ การวัดความยาวเป็นเซนติเมตรและมิลลิเมตรนะคะ ใน this page นี้จะเป็นการวัดความยาวแบบเป็นเมตร และเซนติเมตรหน่วยมันใหญ่ขึ้นค่ะ โอเคไหมคะ เดี๋ยวเรามาดู meaning กันนิดนึงนะ เขาบอกว่าเมตร เป็นหน่วยวัดความยาวที่นิยมใช้บอกความยาวของสิ่งของที่มีความยาวค่อนข้างมากเด็กๆคะเมื่อกี้แบบสั้นๆค่ะ ดูมือครูบุ๋มสั้นๆ ทีเนี้ยเมตรมีความยาวค่ะ สามารถวัดความยาวได้มาก มากกว่าเมื่อกี้นั่นอีก โอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน เด็กๆคะนี่คือคุณครูบุ๋มให้เรียกว่าไม้เมตรแล้วกันนะคะ โอเคไหมเรียกว่าไม้เมตร ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าไม้เมตร ถูกไหม เพราะฉะนั้นไม้เมตร อันนี้มันจะยาวแค่1เมตรเท่านั้น เอ๊ะแต่ว่า1เมตรของเราเนี่ยเท่ากับกี่เซนติเมตรนะ เด็กๆดูค่ะ เห็น zero ไหมคะมองด้วยกัน 0 ถึง 100 เซนติเมตร เราจะเรียกระยะทางหรือความยาวนี้ว่า 1 เมตรค่ะ อ้าวครูบุ๋มคะ ถ้าอย่างนั้น 100 เซนติเมตร โอเคไหมคะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรใช่หรือไม่ มีคำตอบให้กับตัวเอง โอเคไหมคะเด็กๆดู cursor ทางข้างล่าง 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตร โอเคไหมคะ ใครคุณครูบุ๋มขาหนูไม่เข้าใจค่ะ เราจะต้องรู้ความสัมพันธ์นะคะของหน่วย เมตรกับหน่วยเซนติเมตรเราถึงจะเข้าใจในบทต่อไปได้นะลูก โอเคไหม เพราะฉะนั้น 1 เมตรของเราค่อนข้างที่จะวัดสิ่งของหรือว่าวัด ระยะทางค่อนข้างจะไกลได้ค่ะ โอเคไหม ก็คือตามนี้นะ 1 เมตรจะเท่ากับ 100 เซนติเมตรอ่ะให้เข้าใจความสัมพันธ์ง่ายๆแบบนี้เอาไว้ก่อน โอเคไหมคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของการวัดความยาวของหลอดไฟ นักเรียนคะเราไม่สามารถเอาไม้บรรทัดวัดได้เนาะหลอดไฟของเราค่อนข้างที่จะยาวนิดนึงเป็นสิ่งของที่ยาวนิดนึงค่ะ ไม้บรรทัดวัดมันได้แค่ 30 เซน30 เซนใช่ไหมคะเราเลื่อนแบบไม่เอาไม้บรรทัดแล้วหนูไม่อยากวัดไม้บรรทัดเพราะมันสั้นถูกต้องค่ะ นักเรียนดูไม้เมตรของ teacher บุ๋มนะคุณครูบุ๋มขอให้สิ่งนี้เป็นไม้เมตรนะคะ ดูให้เป็นไม้เมตรโอเคไหม เด็กๆดูที่หลอดไฟของ teacher บุ๋มค่ะ อย่าลืมการวัดทุกครั้งจะต้องวางที่ตำแหน่งไหน วางสิ่งของที่เราจะวัดไว้ที่ขอบไม้บรรทัดหรือเอาไว้ที่จุดศูนย์เปิดไมค์ ไว้ตรงไหนคะ
วางไว้ตรงจุดศูนย์ครับ
เยี่ยมยอดมาก เยี่ยมยอดกระเทียมดองมากเลยลูก สิ่งของที่เราจะวัดทุกอย่างจะต้องสตาร์ทที่จุดศูนย์หรือจุด zero โอเคไหมคะอ่ะดูที่หลอดไฟสีความยาวของหลอดไฟเนี่ยยาวเท่าไหร่อ่ะเด็กๆดู เห็นศูนย์ไหมคะ จนมาถึงเท่าไหร่เอ่ย เท่าไหร่คะเด็กๆร้อย เท่าไหร่คะ
20ค่ะ
120เอ๊120เนี่ยเท่ากับกี่เมตรแล้วเหลือกี่เซนคะลูกอ่ะใครจะเก่ง ตอบครูบุ๋มเลยค่ะ เปิดไมค์ เมื่อกี้เราบอกว่า 1 เมตรเท่ากับ 100 เซนโอเคไหมคะคำถามของ teacher บุ๋มก็คือ 120 เซนติเมตรเท่ากับกี่เมตรแล้วเหลือกี่เซนเปิดไมค์เลยจ้า
1 เมตรครับ
1 เมตรเหลือกี่เซน
1.2 ครับ 1เมตรค่ะ
1
1 เมตร
เมตร
20 เซน
1
very good boy you เยี่ยมมาก
1.20ครับ
โอเคไหมคะ boy you เยี่ยมมาก 120 เซนนะคะ ก็คือ 1 เมตร 20 เซนติเมตร very good โอเคไหมคะ ก็เพราะว่า 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตรไงลูก แล้วเหลืออีก 20 เซน โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะหลอดไฟของเราจะยาวนะคะ 1 เมตร 20 เซนนั่นเอง This page นี้ who not understand ครูผมบอกแล้วว่ามันค่อนข้าง very easy นะคะอ่ะโอเค เมื่อกี้เป็นเมตรกับเซนติเมตร ทีนี้นะคะ เป็นการวัดความยาวนะคะ เป็นกิโลเมตรแล้วก็เมตรนักเรียนคะ ทีนี้ยาวมากเลยค่ะ สามารถแบบวัดได้ยาวมากหน่วย ค่อนข้างที่จะใหญ่มาก คือกิโลเมตรกับเมตรอ่ะนักเรียนดูค่ะ ความหมายนะคะ กิโลเมตรก็คือเป็นหน่วยวัดความยาวนะคะ ที่ใช้บอกความยาวที่มีความยาวมากๆ เด็กๆสังเกตไหมยมกของ teacher บุ๋มค่ะ ความยาวจะต้องมากๆ โอเคไหมคะ จะมีหน่วยเป็นกิโลเมตร คุณครูไล่มาตั้งแต่หน่วยที่เล็กที่สุด มิลลิเมตร ถูกไหมคะ เซนติเมตร มาหาเมตร แล้วก็มาหากิโลเมตร โอเคไหมอ่ะ ตรงไหนมีเสียงปิดไมค์ได้เลยค่ะ ปิดไมค์นะ อ่ะ เด็กๆดูค่ะ look at the picture เด็กๆดู picture ของ teacher บุ๋มค่ะ เห็นไหมคะ 0 แล้วมาหา 100 โอเคไหมคะ 100 เมตร เด็กๆนึกถึง 100 เมตร เท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย โอเคไหมคะ อันนี้0มาหา1 100 เมตรนะ 200 เมตร 300 เมตร 400 เมตร 500 เมตร until 1,000 เมตรค่ะ 1,000 เมตร จะ equal is 1 กิโลเมตร โอเคไหมคะ อ่ะ นักเรียนค่ะดูค่ะ ข้างล่างเห็น cursor teacher บุ๋มไหม 1 กิโลเมตรนะคะ จะเท่ากับ 1,000 เมตร โอเคไหมคะ คุณครูบุ๋มหนูคุ้นจังเลย คุณพ่อพาหนูไปเที่ยวต่างจังหวัด หนูจะเห็นหลักกิโลข้างๆทางถูกต้องค่ะ เส้นทางการเดินทางตามท้องถนนของเรานะคะ จะมีหน่วยนะคะ เอ๊วันนี้คุณพ่อขับรถได้ 120 กิโลเมตรอะครูบุ๋มอะไรอย่างเงี้ยลูกก็คือระยะทางจะมีหน่วยเป็นกิโลเมตร เพราะเส้นทางมันยาวมากค่ะ หนูจะไปเที่ยวต่างจังหวัดหรือจะไปเที่ยวตามที่ต่างๆ เด็กๆจะเห็นหลักกิโลเมตรอยู่ข้างถนน โอเคไหมคะ ถนนเรายาวสุดลูกหูลูกตาอยู่แล้ว โอเคไหมคะจะคุ้นคำว่ากิโลเมตรนะ 1,000 เมตรนะคะ 1,000 เมตรนะ จะเท่ากับ 1 กิโลเมตรอ่ะเรามาดูตัวอย่างของการวัดกันลูก เด็กๆคะมันค่อนข้างนะคะที่จะยาว เห็นไหมคะครูบุ๋มบอกแล้วระยะทางมันค่อนข้างที่จะยาวมากๆเลย โอเคไหมเด็กๆดูที่ school ค่ะ โรงเรียนแล้วก็ดูที่ temple ค่ะ หรือว่าวัด เขาบอกว่าตัวอย่างการวัดระยะทางนะคะ จากโรงเรียนมาหาวัด โอเคไหมอ่ะได้เท่าไหร่คะ เขาบอกว่าได้เท่าไหร่คะ 4,550 เมตรครูบุ๋มเด็กๆตอบคุณครูบุ๋มสิลูกว่า 4,550 เมตรเนี่ยเท่ากับกี่กิโลเมตร และเหลือกี่เมตรคะเปิดไมค์ค่ะ
4 กิโลเมตร
สี่
4 กิโลเมตร
ครับ
เด็กๆ very good เยี่ยมมากครูบุ๋มได้ยินเสียง boy girl ไปไหนเอ่ย girl ขาหรือว่าอาจจะเบาครูบุ๋มไม่ได้ยิน ถูกไหมคะ จะได้เท่ากับนะคะ 4 กิโลเมตร 550 เมตร โอเค เยี่ยมมาก แปลว่า you understand me โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นจากโรงเรียนถึงวัดนะคะ จะมีความยาวนะคะ จะมีระยะทางนะคะ 4 กิโลเมตร 550 เมตร โอเคไหมอ่ะ ถ้าโอเคแล้วครูบุ๋มผ่านหน้านี้ใครไม่เข้าใจครูบุ๋มทำไมมันได้ 4 กิโลเมตรล่ะคะ ก็ 4,000 เมตรไงลูก 4,000 เมตรเท่ากับ 4 กิโลเมตร โอเคไหมคะ 1,000 เมตร เท่ากับ 1 กิโลเมตร อันนี้ต้องจำ concept ให้ได้ โอเคไหมเอ่ย อ่ะ มาต่อของเราค่ะ ต่อมาเด็กๆมองเห็นไหมคะเด็กๆมองเห็นไหม topic ต่อมานะคะก็คือการเลือกเครื่องมือความยาวที่เหมาะสมก่อนอื่น เรามาดูเครื่องมือของ teacher บุ๋มก่อนมีอะไรบ้างเด็กๆคะ we are call อะไรคะ เราเรียกว่าอะไรคะเนี่ย เปิดไมค์ค่ะ ช่วงเปิดไมค์
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัดหรือว่า ruler โอเคไหมคะ มีหน่วยเป็นอะไรคะลูก จะมีหน่วยที่เราดูเนาะเมื่อกี้เนาะเป็นมิลลิเมตร แล้วก็เป็นเซนติเมตร โอเคไหมคะ ต่อมาคืออะไรคะ ไม้อะไรลูก ไม้เมตร
ไม้
ชื่อมันบอกอยู่แล้วไม้เมตรมันจะมี100เซนติเมตรค่ะลูก100เซนติเมตรโอเคไหมคะ100เซนติเมตรจะเท่ากับ1เมตรเขาถึงเรียกว่าไม้เมตรโอเคไหมอ่ะต่อมาเคยเห็นไหมคะสายวัดตัว
แต่
ใครเคยเห็นอ่ะ
ใช่วัดตัวค่ะ
ใครเคยเห็น show hand เปิดกล้องหน่อยลูกเปิดกล้องค่ะ ใครเคยเห็น
ผมเคยเห็นครับ
หนูเคยเห็นที่ไหนหนูเคยเห็นที่ไหน
เคยเห็น ผมเคยเห็น
แม่เอามาวัดเอว แม่เอา
Very good ที่เอามาวัดเอวหนูเคยเห็นคุณแม่ชอบวัดเอวบ่อยๆอะครูบุ๋มตอนที่คุณแม่กำลังลดหุ่นเลยแล้ววัดทุกวันว่าเอวเนี่ยมันลดลงไหมเยี่ยมมากค่ะ
เพื่อน
listen to me นักเรียนขาสายวัดตัวฟังนะเขาจะเอาไว้วัดสะโพก เอาไว้วัดเอวเอาไว้วัดรอบแขนเวลาคุณแม่จะไปตัดเสื้อโอเคไหมคะแม่จะตัดเสื้อหนึ่งตัวแม่จะตัดกระโปรงหนึ่งตัวหรือตัดกางเกงนะคะเขาจะใช้สายวัดตัวนะคะวัดมันเพราะว่าสายวัดตัวจะวัดส่วนโค้งส่วนเว้าของร่างกายได้แต่ไม้บรรทัดวัดไม่ได้เลยสะโพกเรามันเป็นกลมๆใช่ไหมคะไม้บรรทัดวัดไม่ได้ไม้เมตรวัดไม่ได้โอเคไหมคะถ้าคุณแม่จะตัดเสื้อตัดกางเกงตัดกระโปรงจะต้องสายวัดตัวอยากรู้ว่าสะโพกนะคะเอวมันมีความยาวเท่าไหร่จะต้องใช้สายวัดตัวโอเคนะใครหาวอยู่ใครหาวอยู่พี่คีตาปิดกล้องนะต่อมาค่ะสายวัดชนิดตลับเด็กๆสายวัดชนิดตลับคือจะต้องใช้วัดนะคะจะต้อง
จะรู้แบบ
เมตร
ใช้วัดสิ่งของที่ยาวๆหรือระยะทางที่ค่อนข้างไกลได้ โอเคไหม
ตลับเมตร
ตลับเมตรเพราะฉะนั้นเครื่องมือของเรานะคะจะมีอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่คะเครื่องมือในการวัดของเราในตอนนี้มีทั้งหมดกี่อัน
ค่ะ
มีทั้งหมด4ชิ้นนะคะโอเคไหมชิ้นแรกไม้บรรทัดไม้บรรทัดเอาไว้วัดอะไรที่มันช็อตนะคะสั้นๆไม่ใช่ไฟช็อตนะคะเอาไว้วัดสิ่งของที่มันสั้นๆไม้เมตรนะคะเอาไว้วัดอะไรที่มันค่อนข้างยาวขึ้นมาอีกนิดนึงที่ไม้บรรทัดวัดไม่ได้โอเคไหมคะเอาไปวัดผ้าก็ได้นะคะเด็กๆจะเห็นว่าร้านผ้าบางร้านเนี่ยเขาจะเอาไม้เมตรเนี่ยวัดเพราะว่า1ไม้มันก็คือ1เมตร2ไม้ก็คือ2เมตรโอเคไหมและอันที่3ก็คือสายวัดตัวที่ครูบุ๋มอธิบายและสุดท้ายเลยคือสายวัดชนิดตลับมันจะเป็นตลับค่ะครูบุ๋มดูว่าบางบ้านต้องมีคุณพ่อเนี่ยเขาจะต้องมีติดไว้อยู่แล้วเผื่อว่าได้วัดนู่นวัดนี่โอเคไหมคะนี่คือเครื่องมือนะคะที่ใช้วัดความยาวมีอยู่4 ชนิดนะ
ใช่
โอเคเด็กๆมาช่วยให้เรียกว่าเด็กชายสดินแล้วกันมาช่วยเด็กชายสดินหาคำตอบหน่อยสดินบอกว่า หนูว่าต้องการอยากวัดความสูงของประตูครูบุ๋มหนูควรใช้เครื่องมือชนิดใด ตอบสิลูกเปิดไมค์ตอบเมื่อกี้มี 4 ชนิดอะไรนะคะ
เมตรครับ
หนูจะเอาตลับเมตร
ตลับ ตลับเมตรค่ะ
ใครเอาอะไรอีกคะ เอาไม้บรรทัดได้ไหม
ตลับ
ไม่ได
ตลับเมตรค่ะ
้ไม้บรรทัดไม่ได้นะคะ มันไม้บรรทัดมันสั้น โอเคไหมอ่ะ มาดูคำตอบ ทุกคนตอบสายวัดชนิดตลับ โอเค ได้สองแบบค่ะ รูปแบบแรกเก่งมากเยี่ยมมากค่ะ very good นะคะ สายวัดชนิดตลับ โอเค แล้วก็ไม้เมตร ต่อมา มาช่วยคุณพ่อของพี่สดีนหน่อย คุณพ่อของพี่สดีนถามว่า ถ้าต้องการวัดความยาวรอบอกค่ะ รอบอกแม่ต่ออีกรอบหนึ่งรอบเอวรอบสะโพกควรใช้เครื่องมือชนิดใด
สายวัด
ใช้อะไร สายวัดอะไรคะ
วัด
เอว
สายวัดตัว เพื่อนบางคนบอกสายวัดเอว โอเค อะไรเอ่ย มาดูกัน สายวัดตัวค่ะ โอเคไหม อะไรที่จะวัดส่วนโค้งส่วนเว้าของร่างกายนะคะ หรือจะตัดเสื้อตัดกางเกง ตัดกระโปรง จะต้องใช้สายวัดตัวนะลูก โอเคไหมเมื่อโอเคแล้วครูบุ๋มมี activity ค่ะ เด็กๆคะดูค่ะ คุณครูบุ๋มมีอุปกรณ์ให้เด็กมีไม้บรรทัด สายวัดตัว ไม้เมตร และสายวัดชนิดตลับมาพร้อมแล้วเปิดไมค์ค่ะ เปิดไมค์ค่ะเด็กๆพร้อมไหมพร้อมแล้วต้องเปิดไมค์ตอนนี้ซูเปอร์ซูมเตือนครูบุ๋มมาแล้ว เด็กๆพร้อมแล้วเปิดไมค์ค่ะ อันแรกเด็กๆค่ะมองที่โต๊ะเรียนของเด็กๆ โต๊ะเรียนของเด็กๆจะใช้เครื่องมืออะไรวัดดีคะ เปิดไมค์ค่ะ
ตลับเมตร
ตลับเมตร
โอ้โอ้โอ้ยไม่ต้องถึงตลับเมตรมั้งลูก
ไม้เมตร
ไม้เมตร very good ไม้เมตรได้คะแนนเต็มค่ะ ได้คะแนนเต็ม ใครที่ตอบไม้บรรทัดยังได้อยู่ไหม ได้คะแนนครึ่งหนึ่ง ใช้วัดได้ค่ะ 30 เซน 30 เซนต่อไม้บรรทัดไปหน่อย แต่คนตอบว่าไม้เมตร 10 คะแนน ใครตอบไม้บรรทัดให้ครึ่งหนึ่ง โอเคไหมคะอ่ะต่อมา วัดความสูงของป้ายนิเทศ เด็กๆนี่ป้ายด้านหลังครูบุ๋มเนี่ยลูก เห็นไหม หนูจะใช้อะไรวัดดีคะ วัดความสูง
ตลับเมตรครับ
ตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรค่ะ
ตลับเมตรค่ะ อะไรอีก
ไม้เมตร
ใครเอาสายวัดชนิดตลับ 10 คะแนนค่ะ ใครเอาไม้เมตรแม่ให้ครึ่งหนึ่งวัดได้ แต่ใครตอบไม้บรรทัดแม่ให้0โอเคไหมคะ ต่อมาวัดระยะทางจากหน้าต่างของครูบุ๋มค่ะ ด้านโน้นของเราเห็นมือแม่ไหมหน้าต่างมาหาหน้าห้อง โอ้ยระยะทางไกลอยู่ค่ะ ไกลๆนี่เราเอาอะไรวัดคะลูก
สวัสดี ไม้เมตร
Very good สายวัดชนิดตลับเก่งมากแล้ว ต่อมาความยาวของแปรงลบกระดานของครูบุ๋มสั้นๆเองเยี่ยมมากค่ะ
ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด 10 คะแนน โอเค ต่อมาความสูงของเพื่อนครูบุ๋มยกตัวอย่างความสูงของชาบูแล้วกัน หนูจะใช้อะไรวัดดีครูบุ๋มมันไม่มีที่วัดอ่ะ
เอว
ไม่มี
โว้ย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 สายวัดเอวเอาไว้วัดส่วนโค้งส่วนเว้าลูก
เร็ว
มันอาจจะยึกยือใช่ไหมคะ มันจะไม่ตรง
ตลับเมตรค่ะ
ถ้าเขาให้เลือกจริงๆนะลูก ถ้าเขาให้เลือกจริงๆนะคะ เด็กๆจะต้องเลือกสายวัดชนิดตลับค่ะ ไม้บรรทัดตัดออก สายวัดตัวตัดออก ไม้เมตรมันไม่ได้แล้วค่ะ มันต่อไม่ได้ โอเคไหมคะ เอาเราเลือกได้เราจะเอาสายวัดชนิดตลับต่อมา การวัดความยาวของดินสอสีลูกใช้อะไรคะ
บรรทัด
ไม้บรรทัด very good ความยาวของหนังสือคณิตศาสตร์ของเราใช้อะไรคะ
ไม้บรรทัด ไม้บรรทัด
ไม้บรรทัด very good วัดความยาวรอบอกรอบอกเราจะวัดรอบอกรอบเอวรอบสะโพก
สายวัดค่ะ
สายวัดตัว โอเคไหมคะ เยี่ยมมาก very good เด็กๆเข้าใจ this page นี้ who not understand ครูบุ๋มหนูไม่เข้าใจอ่ะว่าหนูจะเลือกเครื่องมืออะไรที่วัดให้มันมีความเหมาะสม โอเคไหมคะ อันไหนที่สั้นๆ เด็กๆเลือกไม้บรรทัด ยาวขึ้นมาหน่อยใช้ไม้เมตร ยาวมากๆ เด็กๆใช้สายวัดชนิดตลับ โอเคไหมคะ ส่วนไม้เมตรก็อะไรที่มันยาวกว่าไม้บรรทัดนะลูก นิดนึงหรือยาวอีกเลยมาอีกที่มันไม่เกิน100 เซนติเมตรใช้วัดได้ โอเคไหมคะถ้าโอเคแล้วเด็กๆดูหน้าเลยค่ะ
ชอบผมครับไม้บรรทัดผม ยาวเกิน100 เซนติเมตร
โอเค ซาดีน I know ค่ะ I know ค่ะซาดีน bring your workbook ขึ้นมาค่ะ เปิดหน้า 112 ค่ะเด็กๆ หน้า 112 นะคะ เด็กๆคะแคปหน้าจอหน้านี้เอาไว้ได้เลยค่ะ ตอนนี้หมดเวลาของ teacher บุ๋มแล้วนะคะ Super Zoom เตือนแม่มาแล้ว This time นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ see you again นะคะ in the afternoon เราจะเจอกันอีกในคาบวิชานะคะ คณิตศาสตร์นะ โอเคไหมคะ
พี่เจ้าผมครับ ผมทำการบ้านหน้าเสร็จแล้ว
Workbook นะคะจะอยู่ที่หน้า 112 นะคะ ถึง 114 นะ Homework จะอยู่ในหน้า 116 ถึง 117 โอเคไหมคะลูก ค่อยๆทำนะคะ เรียนแล้วเราต้องประเมินตัวเองนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันในช่วงบ่าย ช่วงบ่ายจะเป็นการสอนเหมือนเดิมนะลูก เราจะต่อกันในเรื่องของความสัมพันธ์ของการวัดนะคะ คุณครูจะเร่งอธิบายลูกให้มันจบทฤษฎี แล้วเดี๋ยวเรามาทำปฏิบัติพร้อมกัน โอเคนะคะสำหรับ this time นี้ Have a nice day ค่ะเด็กๆ Goodbye นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวเจอกัน